สวัสดีครับคุณผู้ชมนี้รับสู่เกม Minecraft นะ แล้วนี่ก็คือเซิร์ฟ BangkokPixel นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมนายเอ่อกูรูต้อมนั่นเองนะครับ หรือช่องกูรูต้อมนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเอ่อทัวร์เซิร์ฟนะครับเซิร์ฟ BangkokPixel นะครับ อย่างที่เคยพูดไปนะครับ นี่คือจุด spawn นะครับเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟที่เกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนหรือวัยรุ่นสมัยนี้ครับที่ เอ่อเหมือนตีกันนะครับ ตีกันแล้วเราก็เก็บเวลนะครับ เป็นไหนเกมแล้วก็ อาร์ พี จี ครับ ก็จะมีคำหยาบบ้างเลยนะครับ คือเด็กเกรียนนะมั้งผมว่านะแล้วก็ผู้ใหญ่เกรียนนะครับ ก็ถ้าเห็นในพวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือ เขาจะบอกเหมือนแผนที่ต่างๆว่าณจุดจุดนี้คืออะไรนะครับแถมมี iPod iPad ทุกคนนะครับอยู่ด้านขวาบนนั่นเองนะครับเป็นรูปเห็นไหมเซิร์ฟนี้ทำดีมากครับผมขอตบมือให้เลยนะครับตบมือตบมือ นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงอะไรหรอกนะเอาแบบธรรมดาไปพอนะครับตบมือนะครับ ก็อยากจะให้มาเล่นเล่นกันนะครับน่าจะอยากจะให้เพิ่มก็น่าจะมีแบบสร้างสร้างโรงเรียนของตัวเองครับผอไปเลยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ่อภายใน part ที่สองก็ผอชัยนันท์ก็น่าจะมานะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะผมมาจากช่อง Channel Garden Cat นะครับหรือผมจะให้ไว้ลิงก์ไว้ด้านล่างทั้งหมดนะครับสำหรับช่องใหม่นะ อะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเนี้ยเราต้องเข้าโรงเรียนก่อนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเข้าโรงเรียนเราถึงจะทำอะไรได้นะครับ นี่อันนี้สตรีวิทยาโรงเรียนผู้หญิงแน่นอนครับดูชื่อก็รู้วันนี้ก็ไกรสอนราชสีห์วิทยานะครับ นี่ใช้ใบสมัครในการเข้าอันนี้ใช้บัตรทูนะครับสามสิบห้าทูนั่นเองสำหรับคนที่ใช้บัตรเหลือ แล้วก็ อัสดรวิหกวิทยานะครับคลิกเพื่อเข้าอันนี้ก็คลิกได้เลยนะครับเป็นรูปเปกัสซัสนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอินซีอสูรปักษาวิทยานะครับห้าสิบทูในการเข้าโรงเรียนนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆครับรอพูดเสร็จก่อน นี่มีเวฟด้วยนะครับคือเซิร์ฟนี้ผมชอบมากเลยครับมีทุกอย่างมีอะไรแบบ สมจริงมากครับผมชอบนะแล้วก็มีหนังแต่ไม่รู้ดูได้เปล่าครับ นี่บรรลุพันล้านซักซีนนะครับโอ้โห แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครตดด้วยหายไปไหนไม่รู้มีพวกฮาร์เลย์ ไปดูกันก่อน สำหรับใครที่จะเอาใบสมัครนะครับใบสมัครก็สามารถเอาได้ตรงนี้ครับจะเป็นเอ่อช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ยืนตรงนี้ปุ๊บนักเรียนแจกซองค่าอุปกรณ์ครับคลิกขวาแล้วยืนใกล้ๆเขาก็แจกให้เราแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับอสตพวกนี้ต่างๆนะครับเหมือนจะเป็นยศ เอ่อยศของโรงเรียนนั้นๆนะครับอันนี้ก็เราเข้ามาในสยามเซ็นเตอร์นะครับอันนี้มอเตอร์ไซค์ช็อปภูมิใจนำเสนอมากเลยชอบมากนะครับดูว่าบิ๊กไบค์อ่ะโอ้โห แซด สองห้าศูนย์ คาวาแซดด้วย โอ้ตุกตุกก็มีโอ้โหเก้าสิบทูโอ้โหผม ต้องเติมมั้งเนี่ยต้องเติมไหมเนี่ยโอ้โหเอเวอเอ็กผมชอบมากเลยชุดแต่งด้วยโอ้โหนี่อ๋อมันเป็นชุดแต่งเฉยๆต้องมี ต้องมี เอ็ม เอ็ก ก่อนก็คือเราต้องมีอือหือนี่อะไรอ่ะ แซดทันมะ แซดสองอ๋อเป็นนินจา ชุดแต่งนั่นเองนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ็ก ธรรมดาร้อยห้าสิบทูนั่นเองโอ้โหผมต้องซื้อให้ได้ผมบอกเลยครับผมต้องซื้อให้ได้เซิร์ฟนี้โอ้โหไม่ยอมครับแล้วก็เวฟห้าสิบทูนะครับถูกมากอันนี้ อันนี้รถอะไรอ่ะ ทีเล็กอันนี้ผมไม่เคยเจอนะรถนี้ ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าอ๋อเป็นรถทีเล็กก็คือรถอ๋อรถสามล้อ อันนี้ก็ชุดแต่งเวฟนั่นเองล้อพวกเด็กแว้นทั่วไปนะครับสามารถซื้อได้ผมชอบครับเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่า พูดทีนี่ขนลุกเลยครับแล้วก็อันนี้ชุดไอรอนแมนเป็นชุดที่ตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น อ่า รถเหรอ อ๋อพวกกีตาร์สามารถทำ damage ได้อะไรอย่างนี้นะครับสเก็ตบอร์ด ไอ้พวกนี้อ๋อมันเป็นแบบคล้ายๆชุดเอ่อพวก strength นะบวก damage อะไรพวกนี้นะครับ เหมือนแบบอาวุธที่เราถือพวกดาบเนี่ยที่เราต้องเอาไปทำการต่อสู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ไอบายก็คือ armor นั่นเองชุดเกราะนะครับอื่นๆทั่วไปอันนี้ก็คนแลกเหรียญนะครับสามารถแลกเหรียญได้ไม่มีเหรียญให้แลกนะครับยังไม่ได้สู้อะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันก่อนดีกว่าวันนี้ผมจะไม่เข้าโรงเรียนแล้วทั้งนั้นนะครับผมจะรอเพื่อนนะครับ ในคลาสที่สองหรือน้องของผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งสยามเซ็นเตอร์ก่อนว่ามันมีอะไรมั่ง อ๋อมันปิดอยู่นี่มาลืม อันนี้นักล่าสมบัติโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูนี่แอดมินแน่นอน โอ้โหรออยู่ข้างบน อันนี้ก็ อีเวนต์โครงกระดูกอันนี้ผมไม่รู้คืออะไรวะ ไม่ใช่ อ๋อว่าไงมนุษย์พวกแกต้องการอะไรจากข้าเหรอเคสโครงกระดูก โอเค อันนี้ก็แลกรางวัลผมดูก่อน อ๋อสามารถเอาเหรียญมาแลกรางวัลได้นะครับ แลกทองอะไรอย่างนี้ดากอนกระแจงผมมาตีตายเลยไหมเนี่ย โอ้โหโคตรโหดเลยอันนี้ พี พี ไปปรับปรุงอยู่นะครับเหมือนการตีระหว่างโรงเรียนนั่นเองครับ ชอบชอบชอบอุ้ยนี่ เอ็ม เอ็ก โอ้โหแบบสมจริงมากครับขนลุกเลยบอกเลยตอนนี้สยามพารากอนอืม แล้วจักรยานใครไม่รู้จอดเกลื่อนกลาดเลยนะครับดู แล้วก็มีพวกกรมตำรวจแท็กซี่นะ นี่โอ้โหข้างล่างเต็มไปหมดนะครับ ลงเมื่อลงมาข้างล่างเสร็จนะมองไปทางขวาได้เจอกับเอ่อที่รับรถจักรยานนั่นเองหรือโดดลงมาอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่เออมีทางลงอยู่ไม่เห็นนะครับไม่เป็นไรต้องอ่านพยายามอ่านป้ายให้เยอะที่สุดเท่าที่จะอ่านได้นะครับนี่นายเสือต้องทำ quest นะครับคือเออไปล่าล่ามอนห้าห้าตัวนะครับเลเวลหนึ่งก็คือจะอยู่ทางโน้นนี่ดูดูนี่อยู่ทางนู้นทางนู้นนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดู monster ก่อนว่าเป็นยังไง เห็นไหมก็จะมีคนมาทำ quest สามารถเอาจักรยานได้นะไปขี่ทั่ว นี่เกียนศักดิ์นะครับ เกียนศักดิ์ โอ้ยแล้วก็เอาไม้กวาดมาตีกันนะครับ ก็จะเดินไปตี อืมอยู่นักเรียนนะครับสงสัยว่า เอ่อการที่เราจะได้ไม้กวาดหรืออย่างอื่นมาเนี่ย เราต้องมีชุดเกราะ เอ้ย ต้องมี อาวุธก่อนครับ หรือไม่ก็เข้าโรงเรียนก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะใช่นะ นั่งได้ปะไม่ได้ นี่ขี่จักรยานกิ้ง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 ด้วย นะครับ สวยครับ ชอบชอบเซิร์ฟนี้เขาทำได้ดีมากเลยครับ นี่นะครับ นี่มันก็เท่านี้ครับ ส่วนใหญ่ spawn ก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็มี shop แต่พวกนี้คือมันสมจริงพอแล้วครับ แค่นี้ก็ อึ้งไปแล้วครับ นี่น้ำจริงใช่ไหมนึกว่าจะเป็นแบบทำขึ้นเองอีก mod ยี่สิบ mod นะครับถือว่าเยอะมาก คอมคนที่ คิดว่าคอมไม่ดีแต่สามารถเล่น Minecraft ที่มี mod ได้ก็ผมอาจเล่นได้นะ คอมผมไม่ได้แรงอะไร อันนี้จะเป็น Tool Shop ของส่วนของ Tool นั่นเอง ซื้อบัตร Tool แล้วมาแลกเงินอะไรอย่างนี้อันนี้ toilet ไหน เข้าได้จริงป่ะเออได้จริงด้วย F F เพื่อขี้เหรอ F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  ทำไมไม่ได้อะ F F เหมือนจะนั่งไปแล้วครับ ผมเห็นเสียงใครตดด้วยตอนเวลาผมตอนถ่ายคลิปนะผมจะได้ยิน โอเคนะครับ มันก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวสนุกอะผมว่ามันใช้ได้นะครับ โหแบบ มีมีพวกแบบโหกุญแจกุญเจอโหเอ็มเอ็กยกพวกตีกันหรืออะไรวะเนี่ย แข่งมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับโหโหดดี ล่าสมบัติก็มีภารกิจต่างๆให้เลือกมี quest หลาย quest ให้เราทำนั่นเองนะสามารถหาได้จาก เอ็น พี ซี ทั่วไปนั่นเองนะครับเท่าที่ผมดูดูมาคร่าวๆนะครับเนี่ยก็สามารถผมก็อธิบายไปแทบหมดแล้วนะครับ ก็นี่ เซิร์ฟก็สวยมากจริงๆครับมาแวะมาแวะเวียนเยี่ยมชมกันได้นะครับลิ้นจะพันกันแล้ว แบบ สามารถแบบปั่นจักรยานไปทั่วกับผองเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหมวกพระนเรศวรโอ้โห โหดมากโหดมากชอบชอบ ต้นมะพร้าวแบบหมอก็ทำเองอ่ะสวยจริงนะครับ อืมแล้วก็มีนายจันหมวกเขียวอะไรเนี่ย อ๋อต้องแลกนั่นเองห้าสิบบาทเราสามารถได้สิบอมอก็คือคนที่เราใส่อยู่นั่นเอง นะครับ โอเค ตอนนี้ก็หมดในส่วนของ spawn ยังไม่หมดหรอกครับผมว่ายังมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไว้เรามาติดตามกัน part หน้าดีกว่ากับเพื่อนของผมอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเออเป็นน้องผมนั่นเองซึ่งยังไม่มาในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมกูรูต้อมนะครับแล้วก็ เอ่อไม่มีใครแล้วนะครับก็ต้องขอจบคลิปสำหรับ Minecraft Pixel เอ่อ BangkokPixel เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย